สวัสดีครับ ผมริวร้าน RyuBikeBig นะครับผมวันนี้นะฮะพามาชมนี่เลยครับ Suzuki Boulevard C ห้าสิบ นะครับผมคันนี้รถมีเล่มเขียวชุดโอนครบหมดเลยนะครับสภาพรถพร้อมใช้งานเลยนะฮะ คันนี้เป็นสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับผม รถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักๆใดๆนะฮะ นี่ครับ เจ็ดสองศูนย์เก้า นะครับกรุงเทพมหานครนะครับผมคันนี้เรามีกันล้มแต่งแถมให้ด้วยนะครับผมกับแฮนด์แต่งนะฮะ สภาพโดยรวมรอบคันครับ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมชุดสีเดิมนะฮะมีการคาดสติกเกอร์เป็นเป็นสีขาวด้วยนะครับผมนะกำลังสวยเลยนะครับ คาดทั้งหน้าและหลังเลยนะฮะทั้งถังทั้งบังโคลนหน้านะครับผม หลังก็ด้วยนะครับผมประมาณนี้ฮะ ไม่ได้เป็นการทำสีนะครับสีเป็นสีเดิมนะครับผมโอเคครับมาดูหน้าไมล์กันดีกว่าครับว่าคันนี้เลขไมล์กี่กิโลเมตรนะครับ คันนี้หน้าไมล์อยู่เพียง หนึ่งหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะครับผมมาลองฟังเสียงกันเลยครับ เครื่องยนต์ดีปกตินะครับคันนี้ระบบไฟติดครบนะฮะ ด้านหน้าเป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับโคมดำนะครับผม นี่แต่ดังนะ เครื่องยนต์ดีปกติเลยนะครับผม สวิตช์ off run นะฮะ ใช้ได้ปกติหมดนะครับผมสวิตช์ไฟฉุกชงฉุกเฉินใช้ได้ครบนะฮะคันนี้ระบบไฟติดครบทุกจุดเลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะมีตำหนินิดนึงแต่ว่าเรามีของเปลี่ยนให้นะฮะเรามีโคมใหม่ให้นะครับเป็นโคมมันละลายนะครับผมแต่ว่าเรามีของใหม่ให้นะครับเปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับผม ดอกยางด้านหน้าครับผม จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ดอกยางเหลือนะครับผม แต่อาจจะมีรอยปริรอยอะไรบ้างนะครับนะตามอายุของยางนะครับผม อ่า นะฮะมีการมีการคอยให้นะครับผม ด้านหลังครับผมก็ดอกยังเหลือนะครับแต่ว่าก็จะมีรอยแตกลายงาบ้างนะครับนะ แต่ตัวนี้ไม่ค่อยน่าห่วงเพราะว่ามันมียางในนะครับผมอ่าประมาณนี้ นะครับสภาพโดยรวมสวยเลยครับผมคันนี้ฮะรถพร้อมใช้นะครับผมใครหาอยู่ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับร้านเรามีรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งเดือน หนึ่งพัน กิโลเมตรเหมือนเช่นเคยนะครับผมนะฮะแล้วก็มีการรับประกันเอกสารชุดโอนด้วยนะครับผมใครเห็นคลิปนี้นะครับและอยากจะได้รูปภาพเพิ่มเติมนะฮะหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆนะครับผมก็ทักแชททักไลน์มาได้เลยนะครับเรายินดีตอบทุกสายนะครับผม เอาละครับใครอยากทราบราคานะฮะรายละเอียดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปก่อนครับผม